โอ้ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผมมาพ้อกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านอีกเช่นเคยครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้มาวัด วัดยังกอติ๊ก ติ๊กวัดยังกอติ๊กนี่ติ๊ก ติ๊กโอ้วัดศาลาแก้วกูว่าซั่นพี่น้อง อยู่น้องอยู่หนองคายบ่พี่น้อง โอ้พุ่นนะครับ งามเด้ครับนี่สาธุ นี่ครับผมมากับแม่ กับหลานน้อย
นั่งรถยายน่ะไปเอา
โอ้หลานหน่อยบดบ่ห่อนบ่โทษบ่แม่นี่ฮะ
เอาไหมเอาไหมไหมแฟงเอาไหม
คุณน่ะ
ไม่กลัว
โอ้ปลาแป้งพุ่นเอ้ยของแท้เลยเนาะแม่เนาะ
ร่มอยู่ที่
แป้ง
ร่มอยู่รถก็มีแล้วนะลูก ร่มรถของย่าก็มี รถอยู่ของย่าก็มี
โอ้โหพา เด็กสวีเดน
ตัวดำหน่อย
มาเที่ยว แฟรงกี้ ศาลาแก้วกู ครับพี่น้อง โอ้ตำหุงกับเพิ่งก็มีเลย เสือปฏิทินได้ไฟ
ห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้
ผ้าฝ้ายจ้ะ
มากับคุณแม่ได้นี่คุณแม่พามานี่ เนาะ
โทรหาพ่อแล้วบอก
มีร้านค้าร้านขายพร้อมครับพี่น้อง ไอติมก็มีเด้พี่น้องนี่ เขาน้ำดิพ่อ ครับผม <laughs> นี่ครับผม โอ้แต่ปันนี้พอแล้วกระยานแล้วจะเป็นถอดเสือนั่นนะ เนาะเนาะเนาะไม่ฟังเนาะ แต่ปันนี้แต่พอแล้วกระยานพอแห้งเลยเรื่องเป็นเสืออีกโอ้
โซ่ไปใส่เสื้อลายเสือ
นี่ครับ วัดศาลาแก้วกู มาสักการะ เฮ้พี่น้อง คุณนะ โอ้งามเลยครับ ทางเขาครับผม พามาดูมาชม ปฏิมากรรม สวยงามพี่น้อง นี่ทางเขา เขามาท่านพี่น้อง โอ้วัดเก่าแก่ได้นี่ ของหนองคายครับ โอ้มีห่านขายแขนของพี่น้อง ข้างในมีบ่อปลาว่าซั่น คนไทยยี่สิบเด็กโตนี่ครับผม พี่น้อง นี่ครับผม ศาลาแก้วกู่ครับพี่น้อง ประติมากรรมสวยงามครับ นี่ครับ โอ้งามงามครับผม ไม่เคยมาจักเทื่อแล้วครับ ครั้งแรกครับผมที่มาครับ นี่พี่น้อง นี่ครับผม มาให้พี่ให้น้องชมครับผม ประติมากรรม เก่าแก่มันเป็นร้อยร้อยปีมาจากไหนพี่น้อง นี่ด้วยครับ ศาลาแก้วกู่ครับผม นี่ครับผม ซื้อตั๋วเขาได้ครับนี่ คนไทยยี่สิบบาทว่าซั่น ครับผม นี่ครับ มีบัตรเขาพอ ครับผม เดี๋ยวออกมาอีกเขามาอีกรอบนึงได้บ่ครับ เดี๋ยวผมสิเขามาออกมาหาลูกหาหยังออกเขามาอีกรอบนึงสินะผมมาถ่ายหนีซื้อครับ ผมซื้อบัตรล่ะ เดี๋ยวผมจะออกไปอีกแล้วครับเขามาใหม่ขอบคุณครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้งามเลยครับนี่ ประติมากรรม ของ ศาลาแก้วกู่ครับพี่น้อง โอ้งามแล้วครับนี่ นี่ครับผม ประติมากรรมที่สวยงามนะครับ พี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องดูคือเก่าเหมือนเดิมครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้งามคักครับนี่ นี่ครับผมโอ้เย็นเย็นดีครับผม สาธุขอให้ผู้ค้าเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด ภยันตรายทั้งปวงเด้อครับผม มาสักการะบูชานี่นะครับผม นี่โอ้อย่างสวยงามเลยพี่น้อง เอาวิวมาให้พี่น้องดูพี่น้องชมพูดนะ เรื่องนกฮ้องคือธรรมชาตินะครับพี่น้อง นี่ครับผมมาฝากพี่ตอนน้องครับ ทาง เมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้อง โอ้ประติมากรรมบ่เคยมาเห็นแล้วพี่น้องเลย มันเป็นร้อยปีไปจักผมว่า สม ความงามครับผม พูด ถ่ายรูปงามเลยครับนี่ มาสักการะบูชา โอ้ประติมากรรมเนาะมันธรรมดาเด้พี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งครับผม โอ้ สวยงามครับร่มรื่นครับผม ตามแบบฉบับธรรมชาติครับ ประติมากรรมพุทธสถานเนาะครับผม พูดนะโอ้ยอย่างงามเลยพี่น้อง เอามาให้พี่ให้น้องชมครับผมแห่งสาธุ ขอให้ผู้ค้า เดินทางปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงนะครับผมกิจการงาน ร่ำรวยเด้อพี่น้องครับผมมาสักการะบูชา ผู้ใดพี่น้องเห็นนี่ก็ขอให้ สุขผู้สุขคนครับสุขภาพแข็งแรงครับผมค้าขายร่ำรวย คิดสิ่งใดสมปรารถนา ทั้งตลอดปีและตลอดไปนะครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับผมนี่ พามาเบิ่งครับผมบ่าวอุบล ครับผม มาพี่ให้น้องชมให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม โอ้ประติมากรรมสวยงามครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ขอสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงครับผม ร่ำร่ำรวยๆครับผมคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับพี่น้องพอกันไหมนะครับ สวีดับและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ